ขจรศักดิ์และ ดี เค Bakery Mart นะคะ เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของธุรกิจเบเกอรี่แนวหน้าของประเทศไทย การทำขนมหรืออาหารของชาวต่างชาติ เราควรจะมีอุปกรณ์ที่ถูกต้อง มีคุณภาพเหมาะสม จะลดขั้นตอนการทำขนมที่สำเร็จได้โดยง่าย ทำไมต้องซื้อของจากขจรศักดิ์ ขจรศักดิ์จะมีความจริงจังมากในเรื่องการควบคุมคุณภาพ ของวัตถุดิบ ที่เราจำหน่ายในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็ดูง่ายๆ ถ้าเกิดเรา ใช้ วัตถุดิบบางอย่างที่ เก็บเก็บรักษาไม่เหมาะสมนะคะ หรือเราใช้บางอย่างที่ไม่มีคุณภาพหรือหมดอายุหรือไปโดนอากาศไปโดนปฏิกิริยาใดๆมาเนี่ยนิดเดียวนะคะ เวลาเราเอาไปทำขนมเนี่ยมันจะไม่ขึ้นฟูบ้าง ตีแล้วก็ไม่ตั้งยอดพังค่ะ ไม่สำเร็จ นี่คือทำไมต้องซื้อขจรศักดิ์มาหา เชฟนิต้าได้นะคะนิต้าเออ เออดูแลแล้วก็แบบให้คำแนะนำตั้งแต่ด้วยประสบการณ์อันยาวนานตั้งแต่เราเกิด ลูกค้าสะดวกก็มาทางสาขาพาหุรัตน์นะคะ แล้วสาขาก็คือ ดี เค Bakery Mart นะคะ อยู่ย่านปิ่นเกล้าตรงเยื้องกับตั้งหัวเสงธนบุรีที่จอดรถด้านหน้าสะดวกสบายชวนนะคะ
เชิญ
ทุกท่าน ให้มาร้านต้นแบบนะคะ การขายอุปกรณ์ทำขนมไทย นะคะ ขนมเบเกอรี่ ขนมนานาชาติของประเทศไทย ที่เปิดมา เป็นระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีนะคะ จากรุ่นสู่รุ่นนะคะ